สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ SOSO VLOG EP แปด สัปดาห์นี้ผมมาปั่นกับ Zephyr อีกแล้วครับ พัฒนาการบางแสน หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโล หนึ่งร้อยหกสิบหก จริงไหม รอดูเลยฮะ เช้ามาก็ที่จอดรถกว้างขวางครับ อากาศหนาวเลยครับช่วงนี้เหมาะแก่การออกไปใช้ชีวิตครับ เริ่มรวมตัวสมาชิกวันนี้น่าจะ ยี่สิบ กว่าคนได้ครับ เยอะเลยทีเดียว ออกเดินทางครับ วิ่งเส้นศรีนครินทร์ตอนเช้าถนนโล่งครับ ปั่นสบาย ความเร็วก็ สามห้าสี่สิบ ฮะ มีนักกีฬามากมาย ปั่นสองแถวยาวๆเลยครับ พอออกเส้นบางนาตราดก็ยิงตรงยาวๆเลยครับ ลมแรงทั้งทริปเลยครับ ทั้งขาไปขากลับ ยังดีที่อากาศเย็นฮะ ใช้แรงพอสมควร อันนี้มีพี่คนหนึ่งยางแตกครับ เหมือนได้พักเล็กน้อยนะฮะ มาถึงจุดพักแรกครับ โลที่ห้าสิบกว่ากว่า ทริปนี้มีรถตู้นะฮะ เอาเรื่องฮะ Zephyr เขาทำถึง ไปกันต่อครับ ความเร็ว สี่สิบ บวกๆฮะ ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบหก โลนี่เหมือนคัดคนมาแล้วพอสมควรเลยครับ คือแข็งแรงทุกคนนะ อันนี้ใกล้ถึงบางแสนนะครับ ไอ้สะพานลอยนี่มันต้องปั่นข้ามครับ แค่พอสมควรเลยฮะ ปราบเซียนฮะ นี่วิวเอาเรื่องฮะ ปล่อยให้ชมกันยาวๆ เป็นสะพานอะไรสักอย่างนะครับ เป็นเส้นริมทะเลครับ วิวดีแล้วก็ใส่คอนเทนต์นี่ถูกใจแน่นอนนะ ลองไปชมฮะ นี่สวยงามครับ อันนี้ acting เล็กน้อย ทริป Zephyr ก็มีให้ซัดกันเรื่อยๆนะ สนุกสนานเลยทีเดียวเชียว อันนี้ Route Secret ครับ พาขึ้นเขาสามมุก บอกเลยว่าซัดกันนัว อันนี้เจ้าถิ่นครับ บอกเลยว่าโคตรเถื่อน แบบที่นี่บราซิล อย่าไปยุ่งกับเขาเชียวครับ อันนี้ถึงหาดวอนแล้วฮะ อันนี้พี่อาร์มคอฟฟี่ไทยฮะ โยกโชว์เล็กน้อย มันดีที่อากาศเย็นครับ เลยเลือกวันถูกมากเลย ไวบ์ดีมาก อันนี้มีหิน cobble เหมือนที่ปารีสด้วยครับ แต่อยากถามว่าเพื่อ โคตรปวดคอเลยฮะ นี่ Good Vibe นี่ฮะ ร้านเบอร์เกอร์ริมทะเลครับ เป็นแบบโฮมเมดนะ อร่อยดีครับ อันนี้ก็แมวบางแสนนะ ไม่รู้ต่างจากแมวกรุงเทพไงครับ แต่รับแขกดีฮะ น่ารักดีครับ นี่เลียเลียไป แบบว่าไม่มีหนมก็ไม่สนใจแล้วครับ แมวบางแสนนี่เอาหรือ ผมก็สั่งเป็นลาเต้เหมือนเดิมครับ แล้วก็เบอร์เกอร์ฮะ อร่อยดีเลยครับ ต้องต้องเติมพลังนะ อันนี้พี่บอลทีมนิชครับ ก็ลากคนเดียวเกือบร้อยโลครับ โคตรสุด ขากลับก็แวะเติมพลังกันก่อนครับ ปั่นมาร้อยนิดๆแล้ว ปั่นยาวๆนี่การกินนี่สำคัญมากครับ เห็นแดดแบบนี้แดดลมเอาเรื่องเลยฮะ อันนี้พี่บอลนิชก็ลากกลับยาวๆครับ นิ่งๆเลย ผมอยู่ล้อสองบางช่วงก็คือปั่นสบายเลยครับ
คิดในใจมีพักมีพักไหมวะ ดีนะมีพัก
ไม่มีใครยางแตกแต่ว่า
เกือบแย่เกือบแย่
ถึงอุดมสุขแล้วครับ บ่ายกว่าๆ รถเริ่มเยอะแล้ว บอกเลยว่าช่วงนี้โคตรซิ่ง อ่อนแอก็แพ้ไปเลยก็ว่าได้
มันหายไปไหนเนี่ย
มันต้องทำอะไรสักอย่าง
มันตรงไปบางนาเหรอ
ต้องต้องมีอะไรสักอย่าง
จบ ร้อยเจ็ดสิบสอง โลฮะ เลยโปสเตอร์ไปนิดหน่อยตามสไตล์ เอ พี สามสี่ แต่ใช้ ร้อยสิบเจ็ด วัตต์เองฮะ ขอบคุณสมาชิกวันนี้ด้วยครับ สนุกสนุกแข็งแรงทุกคนจริงๆครับ ปั่นจักรยานมักจะมีสตอรี่เสมอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ กด love ก็ได้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ